ก่อนมันมาตอนกลางวันมันได้กันเยอะเยอะเวลานั้น
ทุกคนคะ โมมาหาหอยค่ะ
นี่มันได้เป็นหอยนั่นน่ะหอยบ้านเราอ่ะหอยน่ะ
<laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เยอะไหม
หอยอะไรนะ
หอยขมเหรอ
ได้เป็น ได้ด้วยมันทำไมจะไม่ได้โอ้โอเค
เนี่ย ได้แล้วนะคะหอย
อืม
วันนี้ได้กินหอยค่ะ นี่ค่ะ หอยกระปุก
เนี่ยเขาเรียกหอยกระปุกค่ะ
นี่ตัวหนึ่ง
ก็เดือเลย
มาพร้อมอุปกรณ์
ก็เลย
เขาบอกว่าอยู่ลึก ต้องเข้าไปลึกๆ
อืม ไม่ลึกหรอกนี่นี่เยอะแยะ
นี่ค่ะ หอยค่ะหอย
อืม
เด็กก็มาเห็นไหม
แล้วโอเค อืม จับแล้วปิ้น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 หน่อยนะ
ควาน
อืม
นี่ ตายไหม
เดี๋ยวไปหาอะไรทีนึง
เหมือนจะตายค่ะ
ของแท้นะของเทียม
เหมือนจะตายค่ะ
เสียไปเงินไปพันหนึ่ง
อะไร
เครื่องทำน้ำอุ่นในห้องมันไม่มีห้องก็เอามาจากราชบุรีเอาซื้ออันใหม่ใส่ที่เนี่ยเหรอ บอกโอ้ยชอบก็ซื้อใหม่เลยนะอะไร
อืม นี่ค่ะ ตัวไม่ค่อยใหญ่นะคะ
เออแต่ตัวไม่ค่อยใหญ่มันก็โอเคแหละ
แต่ที เดี๋ยวมันก็เจอโม่งที่ตัวใหญ่ๆพี่
อ้า
ควานไปเรื่อยๆ เราไม่รู้ตรงไหนมันมีตัวใหญ่นะ
ให้มันได้เหอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่ลึกมันใหญ่ว่ะเนี่ยเห็นไหม
โอ้โหนู่นนู่น
แต่ลึกมันใหญ่นะ อืม
เด็กก็มา <laughs> สนุกนะกิจกรรมครอบครัวนี่ค่ะ
อืมเด็ก อืม
ค่ะ วันนี้โมมีเพื่อนหานะคะ พี่ยักษ์เอามาทิ้งไว้เช่นเคย แต่ขากลับเดี๋ยวกลับพร้อมพี่เขา นี่
นี่
โอ้ย
เนี่ยได้ตัวขนาดนี้ก็ดีแล้วนะ
นู่นพี่เขาได้
อืม
แหมควานเอา ควานเอา
อืม
เอาละเว้ย หาหอยแข่งกันกับคนหาปู
เอาละเว้ย นี่นี่นี่ปูตัวน้อยด้วยเนี่ยปูเนี่ย
<laughs> นี่
<laughs> ได้ลูกปู
คนไอ้นี่ไงพี่
อืมเหลือง
คนที่เขา
อุ้ยแต่กลางวันนะโอเคเลย
หอยดำค่ะ
อืม
ไม่มีอะไรทำมาเล่นขี้เลนนะ
<laughs> ที่เรียนซึมซับ
ที่ขูดก็มี ไม่ขูดไปแล้วค่ะ
เอ้ยสู้มือดีฝ่า
สู้มือไม่ได้
มือเราจับรู้ไง
ตัว หอยเขาเรียกอะไรหอยมะระปะเดี๋ยวจะเอาไปลวกจิ้มน้ำจิ้ม
เออ
โอ้ยสองตัวเลยเว้ย มันปี้กันไหม ถ้ามันมีฝาน่ะมันไม่ตาย นี่
อืม แต่มือไปตะกิดแค่โดนแค่เลยโอเคเลย แต่เราพูดไปเนาะ
โดนไอ้ตรงหัวมันอะ
เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่มันทิ่มไงมันปักลง
เนี่ยเห็นปะ อืม
วันนี้โมมาหาแข่งกับทีมหาปูนะคะ หาหอยมาสองคนค่ะหาปูไปเป็นสิบเดี๋ยวดูนะคะว่าใครจะชนะ
เดี๋ยวด้วย
โอ้มันเว้ย
อืมพอได้เนาะ
มันล้วงไปแล้วมันเจอ
เออล้วงไปนะมันพอได้มันโอเคอะ เพราะมันมันบางทีมัน
อืม เหมือนมันมันตกคักปูดปูดเนาะ นี่ค่ะสองตัวซ้อน ตัวอย่างใหญ่เลย มันอะ ตอนนี้เราอยู่กลางทะเลนะคะ <laughs> แต่ทะเลไม่มีน้ำค่ะ สะพานปลานาเกลือ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ หอย มันฟิต มันบีบน้ำใส่กุ้งฟิต
ควาน
ถ้ามันบีบน้ำใส่นะหอยไม่ตาย
โอ้โห มีหอยมะระ ตายไหมเดี๋ยวดูก่อน น่าจะตายค่ะ
บอกว่ามึงจะมาก้มๆเงยๆกินไอ้นั่นกินเหล้ากินเบียร์มึงตายหัวกระมัม
เขาคง ที่พี่ดาวบอกว่าเดี๋ยวพี่ดาวจะเป็นฝ่ายบริการเดินตามตูด
เดินตามบุตรเบียร์นะ
Mhm.
อืม
Mhm.
เอาลงมาด้วย เอ อ
You find?
เนี่ย
Dodo?
อืม
<laughs> Fais voir ce que t'as trouvé. Oh là là! De Dieu!
วิทพรนะ
Wow!
อืม พอถึงทูกิโลนั่นมัน three กิโล
But show me how you find.
กำสับ
Fun.
ฮะ
You happy?
Yes They not find crab นี่วะล่ะ
เออ
Look
They, they didn't find the crab?
No
Why?
ไม่มีครับ
C'est bizarre.
ตรงนี้ไม่มีเลย นี่ได้ตัวใหญ่แล้วเนี่ยนี่ตัวใหญ่มือตัวนี้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ พี่พร
นะ
บอกแล้วว่าจะกลับแล้วมันจะเจอหอย
ต้องหมามันหอนนั่นตรงนี้ปะ
Attention à tes cheveux, bébé.
ถ้าไม่มีคนนี่โคตรสยองเลย
เออ อะไรวะ เอ้า
น่ารักเขาถึงได้อยู่
นะตัวใหญ่ ให้กุ้งกิน
ตัวงามอยู่ดิ
เนาะนี่นี่เยอะเลยเนี่ยไอ้หมู
หนึ่งตัว ฮ่าฮ่า หอยหอย
อืมตัวใหญ่เลย
พอมันได้ทีๆแล้วมันมันมัน
มันจะอยู่มันจะอยู่ใกล้ๆกัน นี่เห็นไหมอีกสองตัวคู่เลยติดกัน
นี่ค่ะ ฮ่า เหมือนจะหอยลายตัวนี้
อ้าวก็ได้ดีนะเนี่ย
คนละโป้งสองโป้ง น้ำเขย่าเดี๋ยวไปเขย่าตรงโน้นดาวน้ำขึ้น ล้าง ล้างทั้งตะกร้าเลย
สิบห้า
อ่า
นับพร้อม
โอ้โหตัวใหญ่
เห็นไหมเนี่ย ตัวใหญ่เนี่ยเนี่ย เออ
สองตัว สองตัว มันมุด มันปักอยู่ตรงดินแข็งๆอ่ะ
อืม ไอ้นี่คุยคุยแต่ต้องเอามือไปคำ เนาะ
หาสมบัติ
อืม หอยกระจิลี่
เอาเป็นโม่งเลย ตัวอ้วนอ้วนๆนะ ตายไหมเนาะเหมือนจะตาย <laughs> เสา นี่ตัวใหญ่ ตัวยังใหญ่
ตอนแรกคิดไม่คิดว่าเขาไม่กินเขากินไม่ได้ ดูรู้ไง ทำไปเลยทำไปเลยเดี๋ยวกลับมาฉันให้
อืม
เนี่ยไอเนี่ยส่งมาก็จริงอยู่โม มาให้ทำบ้านไอ้แล้วเงินเดือนเราล่ะเงินเดือนเราหายสิ
อืม อืมนี่ค่ะ ยังใหญ่ ใหญ่ นี่ค่ะ เดี๋ยวสักที อ่ะไปไหนวะ นี่ค่ะ
ไปนะ
เห็นยัง ครึ่งตะกร้าแล้วอ่ะ
อืม
นี่ ตัวอ้วน ตรงนี้แป๊บนึง แต่พอมันเริ่มน้ำขึ้นแล้วเราก็ ถอยหลัง นี่ค่ะ โอ้ตาย ตายไหมตายดินเต็มเลย ปูม้ามันสู้ตัวใหญ่ ตกใจ
นี่นี่เยอะเลยว่ะนี่
นี่ค่ะ เยอะๆเลยค่ะนะ คุยเอาคุยเอา คุยเอาคุยเอา
ว่า
นี่ค่ะนี่ค่ะหอย
หอยก็หอย
เกินครึ่งตะกร้าแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้จะแบกหอยกลับบ้านกันค่ะสองคน ปู ปูม้า เอาดีๆนะหนีบนะ
นี่
ไม่ใช่มันออกจากตะกร้าไปเหรอยังอยู่ในตะกร้ามีไหมตัวหนึ่งตัวขนาดนั้นแหละ
เอา ไหนล่ะอยู่อยู่อยู่
อยู่ใช่ไหม
อยู่
ค่ะนี่ค่ะตัวใหญ่ค่ะตัวใหญ่ พอเราเจอตัวใหญ่เราก็หูทีนึง อ๋อเขาเดินไปจริงๆด้วยพี่พร กลุ่มนี้
นี่ไงโอ้
ปูตัวสวยนะ
ปูปลา
นี่นี่
อุ้ย
ตัวตะแหกพี่ หัวกระโด
โอ้โหปูหอยตัวใหญ่ด้วยโอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปูตัวใหญ่โอ้ยปูมาปูดำใช่ไหมหรือปูม้านี่
้
ปูม้าก็มี
อันนี้เหมือนปูดำเลยนี่นี่นี่ ปูทะเลตัวหนึ่ง
เราก็ได้แต่หอยตัวน้อยๆกับจีรี
ยอดสุดยอด We found two crab.
Two crab?
Mm.
Wow.
And
Yeah.
another one here. Crab. Lot of ฮะ หอยมันตายเท่านั้นอะ
C'est bien, Doudou, bravo. You know, on the way, I come, I drive by second road.
Be careful นะ
I, I stop in the traffic light.
Mm-hmm.
You know who I meet?
No.
<laughs> Bobby.
No. You did not ask you to go with me.
Non. C'est quoi ça?